และนี่ก็คือวิธีการทำลิฟต์น้ำในเกม Minecraft โอเคครับผมลิฟต์น้ำนี้นะค่อนข้างมีประโยชน์นะใช้ในการส่งไอเทมอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งวิธีการทำนะก็คือสมมุตินะผมต้องการที่จะทำลิฟต์น้ำต่อขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำแบบนี้เลยนะฮะให้เราวาง soul sand เอาไว้ข้างล่างสุดนะฮะนี่วาง soul sand เอาไว้ข้างล่างสุดนะผมแล้วก็เติมน้ำให้ครบทุกบล็อกนะฮะซึ่งมันต้องเป็นน้ำบล็อกเต็มเท่านั้นนะผมนี่ต้องเติมแบบนี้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 ต้องเติมให้เป็นน้ำบล็อกเต็มแบบนี้นะผมมันถึงจะเป็นลิฟต์ soul sand นะและตัวเรามันเนี่ยมันถึงจะลอยขึ้นแบบนี้นะผมนี่เด้งไปเด้งมานะครับผมเออนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ทำลิฟต์น้ำสูงมากๆและขี้เกียจมาเติมน้ำทีละบล็อกนะฮะมันก็มี trick อยู่เหมือนกันนะผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะวิธีการก็คือให้เราใช้สาหร่ายนะผมนี่สาหร่ายเก็บได้ตามเนี่ยทะเลเต็มหมดเลยนะฮะเราวางน้ำบล็อกบนสุดไปก็ได้นะผมเออแต่ว่าทีเนี้ยพอเราวางน้ำบล็อกบนสุดเนี่ยมันจะไม่ใช่น้ำบล็อกเต็ม soul sand เนี่ยไอ้ลิฟต์ soul sand เนี่ยมันจะไม่ทำงานนะตัวเราจะไม่ลอยขึ้นเราต้องเติมสาหร่ายเข้าไปนะผมนี่เติมสาหร่ายเข้าไปให้เต็มเลยนะฮะมันจะกลายเป็นน้ำบล็อกเต็มนะฮะทุบออกนะอ่าพอทุบออกเสร็จปุ๊บทีนี้แหละนะฮะมันก็จะกลายเป็นน้ำบล็อกเต็มแล้วนะและตัวเราก็จะลอยขึ้นแล้วนะครับผมเออไม่ต้องมานั่งเติมน้ำทีละบล็อกให้เสียเวลานะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ